โกเฮ็ดหยัง โกเฮ็ดหยัง โกเฮ็ดหยังวะ
แดดแล้วเนาะ
โอ้ โกตากแดดแล้วลูก
หนาว ยกขาขึ้น เออ นั่งลงเร็ว นั่งลงเนี่ย นั่งลงเนี่ย นั่งลง เออ นั่งลง เป็นสิเด้ หนาวเลย นั่งมาหลาน หันหน้าหากล้องไป นั่งลง สวัสดีครับท่านผู้ชม
โกไปยังลูก
สวัสดีเพื่อนๆ ดู
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน ไอ้เนี่ย ข้างนี้ด้วย สวัสดีครับ <laughs> หนาวเหรอ ว้า
ช่วยกัน channel
<laughs>
โอ้ย โอ้ย โจโดโจโดโจโดโจโจโดโจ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  อ้าว ลงไปหนึ่ง
ดีใจ ถ้าได้ออกมานั่งเล่นนอกบ้านแล้วดีใจ
เสื้อเปื้อนปะนะ เสื้อเปื้อนเบิดบัดเนี่ย
อย่าอ้วน อย่าให้มันเป็นนั่นนั่น มันสิไปนอนกิ่งหญ้า
โอ้ย มันเป็นธรรมชาติของหมานั่นน่ะ เป็นธรรมชาติของหมา
เนี่ย
เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮันซิแคน เฮ้ย โชว์ เออ เร็ว สองขา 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 ขึ้น ขึ้นสองขา
สองขาบ่ได้
สองขาบ่ได้
มันลุกบ่ได้ สองขา
สองขาบ่ได้กี่ได้ เฮ้ย โชว์ โอ้ย โอ้ย น็อกแล้ว น็อกแล้ว ตายแล้วบัดนี้ จำ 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 จำ
มันคือสิอุ่นเนาะ
ไม่ยอมเหรอ ยังไม่ยอมเหรอ ไม่ยอม อ้าวอ้าวอ้าวโวยวายโวยวาย แพ้แล้วผ่านนี่หว่า แพ้แล้วผ่านนี่หว่า แพ้แล้วผ่าน แพ้แล้วผ่านเหรอ แพ้แล้วผ่านเหรอ โก้ผ่านเหรอ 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 โก้ผ่านเหรอ
เข้าบ้านยัง เข้าบ้านยัง
ยัง
ฮะ หืม
นอนอาบแดด นอนอาบแดด นอนอาบแดด
แดด
เร็ว นอนอาบแดด
แดด
รับไออุ่น รับแดดนะ รับแสง UV นะ โอ้โห โอ้โห ยังหล่ออะ หล่อไหม หล่อไหมครับ หล่อ
พี่โก้ทำอะไรครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมชื่อโกโก้ครับ ผมชื่อโกโก้ครับ ผมขี้ดื้อครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยที่ช่อง YouTube ช่วยกัน channel นะครับ อะไรเด้อ อันนั้นแน่ อันนั้นแน่ จะไปไหน จะไปไหน ขึ้นแล้วเร็ว ขึ้นแล้วเร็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 ว ฮึบ นี่ นั่งลง นั่งลง อยู่กับสวน โอ้โห นี่คือสวนของโกโก้ นอนสบายเลย ดูสิ ต้นไม้กำลังใหญ่แล้ว โอ้โห อันนี้คือเก้าอี้ประจำตำแหน่งของโกโก้ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมครับ โอ้โห นอนสบาย โอ้โห กลิ้งไปกลิ้งมา อ๋อ เก้าอี้ประจำตำแหน่ง สรุปให้พ่อนั่งไหนเนี่ย หืม เอาไปกัดทำไมมันจะขาดอ่ะ เนี่ย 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 ขี้ดื้อ ปะหำ ตีลังกา เร็ว ตีลังกา แหม ทำอะไรอะ จ๊ะเอ๋ก่อน โก โกโก้ เออเฮ้อ ก็หล่อไหม หล่อ สวัสดีครับ